ตอนนี้นะคะก็อยู่กับแป้งหอมค่ะกมลรัตน์ธานนท์นะคะ อยู่ที่กองถ่ายคนเหนือคนนะคะ วันนี้เราก็มาถึงที่เลยนะคะ กาญจนบุรีสภาพอากาศตอนนี้นะคะ ดูเลย แดดกำลังแรงมาก การมาทำงานกลางแจ้งอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมีตัวช่วย นี่เลยค่ะ phytonutrient นะคะ Facial Whitening Gel สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะคะ เรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องความไม่กระจ่างใสของใบหน้านะคะ นี่เลยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ดีมากๆกลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจากการที่เราไปออกกองวันนี้นะคะ เจอสภาพฝุ่นฝนอากาศที่แบบแสงไฟเอยแสงแฟลชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้หน้าเราหมองคล้ำใช่ไหมกลับมาถึงก็ต้องรีบอาบน้ำรีบคลีนหน้านะคะ แล้วก็รีบมา ใช้ตัวนี้เลย phytonutrient นะคะ Facial Whitening Gel นะคะ เป็นตัวช่วยก่อนนอนของแป้งหอมด้วย แล้วก็คิดว่าสาวๆ ทุกคนควรมีไว้ติดบ้านนะคะ ช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น ไม่หมองคล้ำลดกระนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ทาตัวนี้ก่อนนอนนะคะ มันดีมากๆ มันซึมง่าย มันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ที่สำคัญมันช่วยลดปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเหล่าสาวๆ ที่ออกกองบ่อยอย่างแป้งหอมนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับการลงสกินแคร์คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน